สวัสดีทุกคน มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ความรักในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ของเราจะเป็นอย่างไรนะ อือหือ ยังไงก็มาตั้งสมาธิดูกันได้ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวม เป็นพลังงานโดยรวม ฉะนั้นอาจจะตรงอาจจะไม่ตรง ตรงมากตรงน้อย หรืออาจจะสลับกันเลยก็ได้นะจ๊ะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ต้องไปแบบว่าซีเรียสอะไรมาก อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะ น้องมิกิ อันนี้กองที่สอง น้องฮิคารุ นี่กองที่สาม น้องฟ้า ไม่ใช่ฟ้าใส น้องปลายฟ้าจ้ะ จำชื่อสับสนเล็กน้อย ตั้งสมาธิแล้วคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณ คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ คุณก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ มาถึงกองแรกคนที่เลือกน้องมิกินะคะ ก็ตั้งสมาธิดูได้ทุกเพศนะ อาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเอง แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ความรักของคุณนะตอนนี้ คือคนที่คุณถามถึงเนี่ย คุณต้องรู้จักเขาแล้วนะ อ่า ต้องมีความ คุ้นเคยกันในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าอยากจะดูเพื่อการมโนก็ดูได้ ขอห้าใบค่ะ คุณรู้สึกเหมือนคุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะ ด้านหน้าที่การงาน ด้านการเงิน นู่นนี่นั่น คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมมันได้ บางคนอาจจะไม่ได้มีเยอะมากมาย แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนมาก แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณขาดณตอนนี้ มันคือความรู้สึกรัก เออ เป็นความรักนั่นเองที่คุณรู้สึกว่าคุณขาดแล้วคุณอยากได้น่ะ ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็น The Fool ใน อันนี้ในความรู้สึกของคุณนะ เป็น Lover เป็น Magician เป็นเด็กดาบ แล้วก็เป็นแปดถ้วย เหมือนบางคนถอดใจแล้วอ่ะ อืม ไม่ก็ถามถึงคนเก่าๆ เรารู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูสดใสในสายตาคุณนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่โดดเด่น แล้วก็พูดจาเก่ง พูดจาดี อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็น Magician แล้วก็ คุณอะ ชอบความสดใสในตัวเขา ชอบความน่ารักในตัวเขา มันมีความรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆตัวคุณก็ยังไม่ไม่ค่อยอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีสถานะแบบแน่นอนด้วยซ้ำหรือคุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็คือแบบแอบชอบแอบปลื้มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเหมือน เหมือนพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะทักหานู่นนี่นั่นน่ะคุณกลับรู้สึกว่าถอดใจไม่กล้าเข้าไปทักไม่กล้าเข้าไปคุยในที่นี้ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกในช่วงนี้ดูเหงาดูต้องการความรักดูต้องการอ้อมกอดอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะจ๊ะ อืม พอจะให้เป็นฝ่ายเข้าหาเขาดันไม่ค่อยอยากจะเข้าหานะสิ ถอดใจง่ายๆเลยนะเนี่ย แล้วก็มาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ ขอห้าใบค่ะ เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้เราอยู่นะ เจ็ดเหรียญ อ่าจริงๆ บางรู้สึกบางอย่างเขาก็อยากจะเดินเข้าป่าเนาะด้วยความที่เขาเป็นคนที่โดดเด่นน่ารัก เอออาจจะเป็นคนที่หน้าตาดูดงดูดีเนาะขอโทษนะอาจจะเลยกล้องมานิดนึงอะไรอย่างงี้เออดูแบบว่าหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมีตัวเลือกเยอะด้วย ถามว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณไหมในใจเขาเขารู้สึกดีๆกับคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกดีกับคุณ แต่เขามีตัวเลือกเยอะ ในที่นี้บางคนคนที่คุณถามถึงเขาอาจจะไม่โสดแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าไพ่สามดาบขึ้น แล้วบางคนเขาอาจจะตัดสินใจว่า ไม่อยากจะเริ่มต้น ไม่อยากจะสานความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ เพราะว่า เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคเนาะถ้าเกิดเขามีแฟนอยู่แล้วถูกป่ะที่แปดดาบขึ้นมันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขา ซึ่งคุณก็รู้ว่าเขาดูเงียบๆดูหายๆบางคนถึงขั้นบล็อกกันก็มีนะจ๊ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย <coughs> มันไปอ่ะมันก็ได้กลับมาเล็กน้อย คือมันไม่สามารถได้กลับมาเต็มๆหรอก แล้วก็ในที่นี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขาโสดค่ะมาดามเขาไม่ได้มีใคร อาจจะเป็นปัญหาเป็นโปรเจกต์ร้อยล้านพันล้านของเขาที่เขาคิดอยากจะทำความฝันนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็เป็นพวกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเขาเยอะแยะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ยังยังไม่มีเวลาที่จะให้ เอ่อเวลากับความรักทุ่มเทกับความรักสามดาบในที่นี้อาจจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคในเรื่องต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลน่ะมาเข้ามากั้นขวางระหว่างคุณกับเขาแล้วตอนนี้เขาเลยรู้สึกว่าเขาขอเวลาไปเคลียร์เรื่องพวกนั้นให้มันเสร็จก่อนเรื่องความรักอ่ะมันดูยุ่งยากมันดูลำบากใจอ่ะเออมันมันเหนื่อยสำหรับเขาแม้ว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณแต่ตอนนี้เหมือนเขาจะห่างๆจากคุณไปแล้วนะความรู้สึกของเขาน่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในหนึ่งเดือนนี้ไม่ใช่หนึ่งเดือนนี้สิในเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึง ในเดือนตุลานี้จะเป็นอย่างไรคะ ขอห้าใบค่ะ เหมือนมอง มองออกไปข้างหน้าแล้วบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาอะได้มองออกไปในเส้นทางอื่นแล้วมองไปในอนาคตแล้วอะเหลือแค่แบบว่ากล้าที่จะก้าวหรือเปล่าคิดอยู่ ห้าเหรียญ Empress Strength หกถ้วย แล้วก็แปดดาบ ในหนึ่งเดือนนี้ความรู้สึกดีๆ มองว่าต่างคนต่างยังมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกดีๆต่อกันเลยนะ มันมีความรู้สึกห่วงใย ใส่ใจ อยากดูแล มีความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่มันก็เหมือนรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องการไม่ได้สักที เหมือนคุณอะเป็นเด็กน้อยที่นั่งหนาวอยู่ข้างนอก อุ้ยน่าสงสารเนาะ เหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เด็ก เด็กขายไม้ขีดไฟอะ การ์ตูนเรื่องนั้นอะ แล้วสิ่งที่เด็กคนนี้ต้องการคือความอบอุ่นที่มันอยู่ข้างในอะ เป็นบ้านหลังนึงอะ เออ จากหน้าต่างเนี้ย ซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า มันช่างหนาวเหน็บทั้งที่อากาศประเทศไทยร้อนชิบเป๋งเลย อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่สิ่งที่คุณต้องการอะ คุณยังไม่ได้มันสักทีอะ มันได้มันเหมือนแบบว่าแค่ไออุ่นจากไม้ขีดไฟก้อนเล็กๆมาบ้างเล็กๆน้อยๆ มันไม่ใช่ว่าตัวคุณจะได้เข้าไปอยู่ในนี้ ทั้งที่จริงคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะเว้ย เป็นผู้หญิงที่ perfect ระดับหนึ่ง เป็นคนที่ มองเลยว่าเป็น Empress อะ เป็นคนอ้วนไม่ใช่ <laughs> เป็นคนที่จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจคนอื่น คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณก็มีดีในระดับหนึ่ง ดังนั้นคุณรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยไม่ได้เนี่ย เรารู้สึกว่าตัวคุณก็มองต่อไปข้างหน้าแล้วอะ แม้ว่าจะกลัวนะ ในสิ่งที่กำลังจะตัดสินใจว่ามันจะถูกต้องไหม มันจะไปได้ด้วยดีไหม แต่เรารู้สึกว่าตัวคุณใจหนึ่งเนี่ยก็มองไปข้างหน้าแล้วอะ เหมือนมอง ถ้าเกิดมีผู้ชายรายอื่นเดินผ่านมาก็แอบเหล่แอบมอง เพราะว่าผู้ชายที่น่ารัก มันก็ไม่ได้มีอยู่คนเดียวในโลกถูกใช่ไหมทุกคน อืม แล้วก็บางคนในกองนี้ อาจจะถึงขั้นมีการ move on ออกไปแล้วนะจ๊ะ เออ มีการแบบว่าไปต่อแล้ว ในความสัมพันธ์ที่ไปต่อเนี่ย อาจจะไม่ได้ว่าไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นก็ได้นะ ไปต่อกับตัวเอง คือมีความสุขกับชีวิตตัวเอง สรรหาสิ่งต่างๆมาให้เพื่อตัวเองมีความสุข หรือบางคนเนี่ย อาจจะไปเน้นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องอนาคต เรื่องความก้าวหน้าของตัวเองไปก่อนก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ยังไง แล้วก็ขอให้คนกองนี้เนี่ย เจอความรักที่ดี ความรักที่มีความสุขสมหวังนะคะ ยังไงก็มาดามไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ เชา แล้วค่ะ มาถึงกองฮิคารุนะจ๊ะ กองที่สอง ดูได้ทุกเพศนะคะ ดูกันขำๆไม่ต้องซีเรียส ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ มาดูว่าคนกองนี้รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ณตอนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขารู้จักกันสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง ไม่ใช่เราคิดอยู่ฝ่ายเดียวว่าเราสนิทกับเขารู้จักกับเขานะจ๊ะ ถ้าอยากดูเพื่อการมโนก็ดูได้เช่นกัน มาดูว่า ความสัมพันธ์ในความรู้สึกของคนกองนี้เป็นยังไง อืม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันคงไปมากกว่านี้ไม่ได้อะคิดแง่ลบแล้วอะในใจอะเออ มันไปมากกว่านี้ไม่ได้แต่คุณอยากที่จะเริ่มต้นกับมันอยู่ไหมยังมีพลังใจให้ความรักครั้งนี้อยู่ไหมมี ยังอยากที่จะไปยังอยากที่จะสู้ต่อแต่คุณก็รู้ว่าการที่วิ่งตามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันเหนื่อยเนี่ย ถูลู่ถูกกลางมากเป็นฝ่ายเหมือนประมาณว่าเราเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาอะเออแล้วบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะหยุด อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะหยุดนึกอยากจะหยุดคิดไม่อยากจะคิดเรื่องของเขาแล้วคุณมีความรู้สึกเหนื่อยยังอยากอยู่นิ่งๆแล้วก็ใจหนึ่งอะเรารู้สึกว่าคุณอยากที่จะพูดคุยกับเขาตรงๆเลย อยากจะแบบว่าเฮ้ยเปิดอกเปิดใจคุยกันเลยแต่คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนึกอะมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแม้ว่าจะเป็นเรื่องของความรักแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเปิดอกพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมณตอนนี้นะอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงได้นะจ๊ะเลือกกองอื่นได้หรือมาดูดวงส่วนตัวได้แล้วก็มาดูว่าความรู้สึกเขาที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ ขอห้าใบค่ะ อืม Two of Cups ก็ดูดีนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่า Two of Cups นี่จะหมายถึงอะไร อืม อ่ะจริงๆเขาก็ชอบคุณแต่เนื่องด้วยในกรณีนี้หนึ่งเขาอาจจะมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วและความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันหนทางมันก็มืดมนมันไม่มีทางออกอยู่แล้วแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักในความลับ เขารู้สึกว่าเขาจะแพ้พ่ายต่อความต้องการของตัวเองนะจ๊ะถ้าอยากจะให้มันไปต่อก็คือต้องเป็นความลับแล้วเขาบางทีอ่ะบางคนเนี่ยเขาอาจจะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ไม่ให้คุณรู้ด้วยซ้ำนะว่าเขารู้สึกดีกับคุณน่ะมันมีความรู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกรักคุณแต่มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่ามันต้องเก็บไว้ในใจไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เนี่ย เอ่อเขามีความกลัวมีความลังเลใจหนึ่งอย่างที่บอกแล้วหนึ่งเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วสอง อาจจะเป็นเนื่องด้วยจากหน้าที่การงานของเขาเช่นครูกับนักเรียนเออเซลล์กับลูกค้าเจ้านายกับลูกน้องหรือในบริษัทไม่สามารถที่จะให้เป็นแฟนกันได้หรือในที่นี้อาจจะเป็นสถานะทางสังคมอาจจะเป็นสถานะเอ่อ หน้าที่การงานเหมือนเกี่ยวกับเพื่อนฝูงด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับสภาพสังคมอะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ชอบกันด้วยอันนี้ก็เกี่ยวนะจ๊ะอะฮะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็พ่ายแพ้ต่ออิทธิพลของสังคมอะเลยทำให้รู้สึกว่าต้อง ต้องเก็บเงียบความรู้สึกนี้ไว้ทั้งที่จริงเขาก็รู้สึกดีกับคุณรู้สึกชอบคุณรู้สึกรักคุณนะอืมก็ออกแนวดูเหมือนหนังซีรีส์เกาหลียังไงไม่รู้ดูเศร้าๆอ่ะอืม ถ้าเกิดเขาไม่โสดเรามองว่าลุยต่อได้ลุยนะจ๊ะอืมเอาไม่ใช่สิพูดผิดถ้าเกิดเขาโสด เอ๊ะมาดามยังไงกันคะเนี่ยถ้าเกิดเขาโสดอะลุยต่อได้ลุยนะจ๊ะเมื่อกี้พูดผิดนะทุกคน <laughs> แล้วก็อยากดูดูส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ ถ้าเกิดมันไม่ตรงกับคุณเลือกกองใหม่ได้หรือดูดูส่วนตัวได้ แล้วก็มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนกองนี้ในเดือนตุลานี้จะเป็นยังไงนะคะ อืม อ่ะจริงๆ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามันก็พัฒนามากกว่านี้ไม่ได้ ทั้งที่จริงรู้สึกดีต่อกันไหมรู้สึกดีต่อกัน แต่เมื่อมองไปอนาคตแล้วมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อะ เออแต่ก็ยังมีความต้องการกันยังมีแรงดึงดูดต่อกันบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมงาน หรือดีลกันผ่านกันเรื่องงานหรือเรื่องธุระอะไรนะ มันก็ยังคงดำเนินไปอะเรื่อยๆในความรู้สึกอะ ทำได้แค่แอบส่องแอบมอง แล้วก็มองไปอนาคตก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ เดวิลมันก็ยังคงทำงานอยู่ ความรู้สึกดึงดูดกิเลส ความอยากได้ อยากสัมผัส อยากครอบครองอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีอยู่อ่ะ มันดึงดูดทั้งคุณและเขา ตัวเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ดูแบบ เฮ้ยดึงดูดคุณ ตัวคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดึงดูดเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างรู้นะว่ามันมากกว่านี้ไม่ได้ มันพัฒนาไม่ได้ ซึ่งแต่ละคนแต่ละคู่อาจจะมีเหตุผลที่แตกต่างกัน อืม นี่เห็นไหม ขึ้นมาสองอันติดเลย ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ พยายามที่จะรักษาระยะห่าง ที่จริงทั้งเขาและคุณเนี่ยพยายามเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณกองนี้ถ้ามีอุปสรรคในความรักทำบุญเยอะๆเนาะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้อุปสรรคในความรักทั้งหลายทั้งปวงให้ออกไป ถ้าเกิดเขาโสดนะ อ่า แล้วก็ คนที่ถ้าเกิดเขาไม่โสด แล้วก็ค่อยๆ move on ออกมานะคะ เพราะว่าเวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาของเรา เนาะ แล้ว แล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราก็ไม่รู้ ฉะนั้นเราไปหาหนทางของเราก่อน ถ้าวันใดวันหนึ่งเรากับเขาคู่กัน ยังไงก็ต้องกลับมาเจอกันในวันที่เราโสดเขาโสดนะคะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอคนรักที่ดี คนรักที่ เอ่อ เอาใจใส่ดูแลคุณ คนรักที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นสุขสมหวังสำหรับคุณนะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ เช้า ค่ะมาถึงไพ่น้องใหม่นะจ๊ะ ใครเลือกกองนี้เพราะว่าเป็นของใหม่ไหมคะเนี่ยหืมชื่อน้องปลายฟ้านะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วย แล้วก็ ดูได้ทุกเพศนะคะ แล้วก็ดูขำๆเนาะไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เดี๋ยวแป๊บนึงถูกด้านไหมถูกด้าน อืม มาดูว่าคนกองนี้รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่าเรากับเขาต้องรู้จักสนิทสนมมีการสานความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งแล้วนะเอ่อถ้าแอบรักแอบชอบอยากดูเพื่อการมโนได้ไหมได้ค่ะ อืม หนึ่งถ้วย รู้สึกดีกับเขามากๆ <laughs> มีความรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆ อะไรนะ เกิดมาเจอเธอทั้งทีอ่ะ ยังไงก็ขอลองดีสักวัน ฉันอยากจะฝ่าฟันเธอไปอะไรอย่างงี้ เออ อยากจะแบบว่า เฮ้ย ความรักแท้มันต้องมีอุปสรรค แล้วคุณกองเนี้ยพร้อมที่จะประสาน ไม่ใช่พร้อมที่จะประสาน พร้อมที่จะฝ่าฟันมันไหม พร้อม แม้ว่ามันจะยาก มันจะเย็น แต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องชนะ ฉันต้องชนะ ฉันมีดาบอยู่ในมือ ฉันพร้อมที่จะฝ่าฟันขวากหนามในชีวิตรักของฉัน อ่า ไพ่สำหรับนี้พิมพ์ผิดนะคะ จากหน้าไพ่มันเป็นหกถ้วยเนาะ แต่เขาพิมพ์เป็นหกเหรียญ ฉะนั้นมันเป็นหกถ้วยนะคะ คุณรู้ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆกันในชีวิต เช่นเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่า กิ๊กเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่าก็ได้ หรือคนรู้จักของคนรู้จักเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ย ได้ วัยเด็กในที่นี้ตั้งแต่สมัยมหาลัยยันอนุบาลเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจำกันได้นะจ๊ะ เอ่อ คุณรู้สึกดีๆ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันด้านอายุได้เหมือนกันนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กกว่า หรือมีบุคลิกที่ดูเด็กๆ ดูสดใสในสายตาคุณนะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นรักที่ดูบริสุทธิ์ มันเป็นรักที่แบบว่ามีการห่วงใย มีการใส่ใจ อยากดูแลอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อะไรก็ดูดี อืม แล้วก็คุณก็มองไปอนาคต คุณอยากได้เขาไม่ใช่ <laughs> คุณมองไปอนาคต แล้วคุณรู้สึกว่า ในใจอีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ อ่า ในที่นี้ตัวเขาอาจจะดูเป็นคนเงียบๆ ดูเป็นคนเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูง หรือดูไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยพูดกับคุณ บางคนเนี้ยอาจจะบล็อกคุณไปแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะจ๊ะ แล้วก็คุณก็เลยมีความขัดแย้งกันอยู่ในใจว่า อ้าย จะเอายังไงต่อนะความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่คุณน่ะพร้อมไหมพร้อม เพราะคุณรู้สึกดีกับเขามากๆ คุณก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะรู้สึกดีกับคุณด้วย เพราะคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันไปอ่ะ อืม แล้วก็เป็นคนชอบส่องเหมือนกันนะคะ คนกองนี้ อืม แล้วก็คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นคนที่เจอกันในโลกของอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะ ในบางกรณีของบางคนนะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงตั้งสมาธิเลยทุกคน เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยเลือกกองใหม่หรือมาดูดวงส่วนตัวกับมาดามได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นของคุณเน้นๆนะจ๊ะ มาเลยจ้ะ เก้าดาบ คิดเยอะคิดมากกังวลใจ เขามีกำแพงให้คุณนะ เนื่องด้วยเขาอาจจะเคยมีบาดแผลทางหัวใจ หรือยังไม่ไว้ใจคุณนะจ๊ะ เหมือนกำลัง กำลังตัดสินใจอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังไม่อยากที่จะมีสถานะ แต่รู้สึกดีไหม รู้สึกดี แต่อีกใจหนึ่งก็ เนี่ย มันเหมือนกำลังชั่งใจอยู่ไง อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกดี รู้สึกอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะ เอ่อ สานความสัมพันธ์เหมือนกันว่าไม่ใช่ว่าไม่อยาก แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเคยเจ็บ เคยผ่านเรื่องราวร้ายๆ เคยผ่านเรื่องราวอะไรมา หรือระหว่างเขากับคุณมันอาจจะยังรู้จักดีไม่กันไม่ดีพอ เขาก็เลยมีกำแพงอะไรบางอย่าง กั้นไว้ระหว่างคุณกับเขาแล้วเนี่ย เขากำลังตัดสินใจ ใจหนึ่งอยาก อยากจะไปกับคุณต่อ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบว่า เอ๊ะ อย่าพึ่งนะ นู่นนี่นั่น มีการตีกันในใจ มีการคิดเยอะ แล้วก็ เอาสรุปง่ายๆ ตอนนี้เขาชอบที่มันเป็นในลักษณะนี้ มีความห่วงใย มีความใส่ใจกัน แต่ยังไม่ได้คบกันเป็นกิจจลักษณะ ออกแนวคนคุยไหม บางคนอาจจะไม่ถึงขั้นคนคุยด้วยซ้ำ แต่อยากให้มันไปเรื่อยๆอ่ะ อืม แต่ก็มีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเกิดเขาไม่คิดอะไรกับเรา เขาจะคิดมากทำไมใช่ไหมในความสัมพันธ์นี้เราก็ต้องคิดมโนเข้าข้างตัวเองกันไว้ก่อน ถูกปะทุกคน แล้วก็มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนตุลานี้ของคนกองนี้กับเขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอห้าใบค่ะ อืม เป็นห้าเหรียญนะจ๊ะ มีใครบางคนรู้สึกเหนื่อย อ่า เรารู้สึกเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่ง เดือนเนี้ยไม่ค่อยสวยนะ มันมีความรู้สึกว่าตัวเขาคนนั้นน่ะไม่รู้ว่าโสดหรือเปล่า หรือฝ่ายคุณเนี่ยแหละอาจจะไม่โสดก็ได้ มันมีความรู้สึกว่าอยากจะยื่นอยากจะสานความสัมพันธ์นะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีความเสียใจมีความเศร้า เรารู้สึกว่าความเสียใจเนี้ยอาจจะเป็นทั้งฝ่ายคุณแล้วก็ฝ่ายเขาด้วยที่มันไม่สามารถที่จะ เป็นไปมากกว่านี้ ทั้งที่จริงอะเรื่องราวระหว่างคุณมันก็ยังสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าตอนเนี้ยตัวคุณกลับไปโฟกัสอยู่ที่การคบหาแบบชู้สาว ยังไม่ได้มองว่าสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ เพราะถ้วยมันยังเหลือสองถ้วยอ่ะ อืม ที่จริงความรู้สึกดีๆของคุณกับเขาอ่ะมันยังมีอยู่ แต่ด้วยความที่ เอ่อ บางคนถ้าเกิดเขาโสดนะ หน้าที่การงานสถานะทางสังคมมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวย เนี่ย แล้วเขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นหนุ่มต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้นะ คนที่คุณถามถึง หรือเป็นคนที่มีความต่างกันด้านอายุสำหรับคุณ หรือ โปรไฟล์เขาดูดีมาก มีความต่างกันด้านสถานะ อะไรอย่างเงี้ย หน้าที่การงานเขาอาจจะดูสูงส่ง ประมาณนี้ มันมีความต่างกันอยู่แล้ว มันเหมือนใครคนใดคนหนึ่งถอดใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว เรารู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไหวแล้ว ไม่โอเคแล้ว ฉันไม่ไปต่อดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าหยุดพอ อยู่ๆก็มันมันเหมือนแบบว่าบางคนน่ะ คุยคุยกันอยู่ดีๆ เขาก็ตัดจบตัดหาย เงียบหายไปไลน์ไม่ตอบตายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะสำหรับบางคน ยังไงก็อย่าไปซีเรียสเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวม อยากดูดวงส่วนตัวของคุณเน้นๆถามถึงเขาคนนั้นแล้วก็คุณดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ มาดามขอให้คุณเจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนี้นะจ๊ะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะเชา